ไม่รู้พี่จะแชร์ออกไปเออเออแต่ว่าก็มันก็ไลฟ์เพจใหญ่ไม่ใช่หว่ามันต้องแชร์อะไรมันมันมันไลฟ์เพจใหญ่แล้ว วันนี้น้ำตาลก็เป็นตัวแทนพี่ชาย
แต่งตัวแบบรีบ
เรียบรีบนะฮะอันนี้สตูดิโอของเฮาแบบเคลื่อนไหวได้นี่เด้อเคลื่อนไหวได้นะครับ
ตามใจสตูดิโอแบบตามใจ
อ่าหนึ่งมือของการทำงานมือนี้บ้านผู้ใดจะว่าบ้านผู้ใดมาบอกเดเจ้าของบ้านเจ้าของบ้านอยู่ไหมฮะ เจ้าของบ้านอยู่ไหมเอ้าเจ้าของบ้านไปไหน เจ้าบ้านไปไหน เห็นเจ้าของบ้านไหมมารอตั้งสามชั่วโมงแล้วเจ้าของบ้านยังไม่เห็นเลย
จ้าใครรอใคร
<laughs> สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ทำไมให้ผมรอนานขนาดนี้พี่กิ่งผมมาแต่งตัวร้องแต่บ่ายสามแล้วนะใช่
จ้า จริงเหรอ
นี่เจ้าของบ้าน
เชื่อไหมทุกคน
ห้ามห้ามห้ามแรงนะห้ามด่าแรงห้ามด่าแรงนะ
ได้มาจากพี่มดไง
ว่า
ได้หมายถึงไงด่าแรงอ่ะได้มาจากพี่มดไง
อ๋อ
พี่มดสอนมา
บ้านคุณกิ่งอยู่บึงกาฬจ้าตอนแรกเลี้ยวเข้ามานะคิดว่าต้องเลี้ยวผิดแล้วเพราะว่าเห็นเห็นพุทธรูปอยู่ทางเข้าบ้าน
อ๋อวัด
มาแมนบัตรแต่ว่าเขามาแล้วเออมันแมนบัตรตัวนี้คือเพื่อนคุณเขามาแล้วเห็นรถไปอุ่นใจแล้วทีนี้เห็นรถอุ่นใจแล้วพี่กิ่งวันนี้มาหาพี่กิ่งนะครับผมพอดีมางาน
ได้ละ ค่ะยินดีต้อนรับ
พอดีมางานพอดีมางานอยู่บึงกาฬพอดีก็เลยกิ้งกลางวานพี่กิ่งสิเขาไปหาเด้อวันที่ยี่สิบพี่กิ่งเอามาเลยข่าวสัตว์เพื่อเตรียมคอตูมไปขายพี่น้องถ่ายรูปมือนี้มาถ่ายรูปพร้อมถ่ายรูปกับวันนี้มาในฐานะอะไรฮะพี่ยอนฟินแลนด์มาในฐานะอย่างเมื่อนี้
บอกได้เลยไหมทุกคน
<laughs>
มาในฐานะพรีเซนเตอร์ค่ะ
เลิ
เริ่มนะคะ
ศ โอ้โห
วันนี้มาในฐานะพรีเซนเตอร์นะคะ
ครับ มาในฐานะพี่เตอร์เป็นบอมมือนี่
ใช่ คือขนาดยังไม่ได้เป็นพรีเซนเตอร์คือกระเป๋าสีเหลืองนั้นคือหมดสต็อกไปแล้ว
ใช่ไหมแล้ววันนี้ทำไมต้องบอกว่าไม่ต้องพายแล้วสีเหลืองต่อไปนี้ไม่ต้องพายแล้ว
มันหมดสต็อกแล้วมันไม่มีขายแล้ว
เอาไม่ให้ถือหรอตัวนี้ไม่ให้ถือออกได้หรอ
มันไม่ถือแล้วต้องถือใบอื่นแล้วค่ะ เพราะว่าสีเหลืองหมดสต็อกแล้ว
พี่น้องเบิ้งที่ไหนคอยบอกว่าคอยพายกระเป๋าสีเหลืองแม่แต่ไหนจะบอกว่าไม่ต้องพายแล้วนะคะไม่มีขายแล้วสัตว์ต้องพายสีเหลืองแล้วสัตว์เอาสีเหลืองไม่มีขายแล้วไม่มีแถมแล้วแต่ว่าสีที่ค่อยถือเองน่ะอยู่ในกระเป๋าน่ะมันมีสีตัวใส่ใส่เงินน่ะพี่น้องคอยใส่สีอ่าคืออย่างพี่มนต์ดำเลยเขาเรียกว่าสีอะไรนะครับพี่มนต์สีส้มเนาะ
สีส้ม ใช่
คือแบบว่าไม่กล้าออกมาถือบ่อยเพราะอะไรก็มันเก่าไง
อืมถือเลย
ก็มันเก่า
ถือเลยกะโอ้โหพรีเซนเตอร์ขนาดนี้จะเอากี่ใบคะ จะเอากี่ใบ
<laughs> โกกีโกกีเปียวกระเป๋าอันอันเป้ไม่ให้แนนเขาสิให้เบิ้งกระเป๋าเงินพี่ด้วยหันอืมมือหนีมาในฐานะพรีเซนเตอร์กระเป๋าพี่กิ่งมีมนนะฮะหลายคนรู้จักอันนี้ไลฟ์ทางทาง
ใช่แล้ว
TikTok บอสวัสดีครับพี่น้องป้อง่ไปสุขุสุขคนเห็นข่อยบ่ล่ะ
ใช ไม่เห็นอยู่ด้าน
ตีอยู่ข้างหลังเนาะไม่เป็นไรผู้ใหญ่บ้าน ปังๆนะครับขอบคุณนะครับ มือนี่มาในฐานะพรีเซนเตอร์ จากคนที่ไม่เคยใช้ แล้วก็พอได้ใช้ใช้ปุ๊บ ตนคือตอนเนี้ยต้องต้องกล้าใส่เข้ามา คือต้องกลับมา แม้เล่าไปพรีเซนเตอร์ของต้องกลับมาเพราะว่า คือความปังมันปังจริงๆ
ใช้จริงเนาะ
ตั้งแต่วันแรกคือไลฟ์สดไลฟ์สดที่แรกก็คือกับพี่กิ่งเลยที่อยู่โรงแรมโนโวเท่ล
ใช ใช่
กับพี่แจ็คแล้วก็กับพี่ซัน
ขอเมาส์นิดนึงได้ไหมทุกคน วันแรกมาไม่ได้หน้าตาสดใสแบบนี้
ใช่ไหม
วันแรกมาหน้าตาไม่สดใสแบบนี้เลยอ่ะ
ด้วยความ ด้วยความโศกเศร้า ภาพช่วงบรรยากาศบาร์มันจะหน่อยแบบย่ำคำพี่น้องเพื่อนมามาค่ำเกินไม่เห็นบรรยากาศเลยสัน่
ใช
เห็นบรรยากาศบ้างเพื่อนเนี่ย ป๊าด สวน สวนเนี่ยมาขึ้นครับเมื่อไหร่จะมาถ่ายรูปจะมาถ่ายรูปคู่กระเป๋ากระเป๋าที่ข่อยใส่งานจริง แล้วก็ปังจริง พี่น้องทั้ง ทั้งงานทั้งเงินทั้งอย่างเขาก็แบบจริงแบบโดยว่าขาดสายเพราะว่าเราใช้กระเป๋าพี่กิ่งนะครับ เหมือนมาที่บอกแชร์เป็นไงบ้างพี่กิ่งโอเคไหม
โอเคมาก
เอฟ ซี แบบ
ถล่มทลาย
พากันแบบอุ้ย
ใช่
สนใจลายแห้ง
ใช่
นะครับ
ส่งของเพิ่งส่งจบเมื่อวาน
จริงเหรอจากจากรายการแฉใช่ไหม เอาพี่กิ่งไม่ไปเหรอจะไปกินข้าวบ้านพี่มดนะวันที่ ยี่สิบแปด
เนี่ยพี่มดชวนอยู่ พี่มด
สิไปกินข้าวบ้านพี่มดดำ พี่กิ่งต้องไปด้วยนี่
จ้า